ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังน้ำหวานนะคะ วันนี้ ก็ได้เตรียมสถานที่ ทำกินเลี้ยงโต๊ะจีนของ เออ น้องช้างนะคะ วันนี้ก็ จัดสถานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีมากมายเลยนะคะ มีมันมีกล้วย มีแตงโมนะคะ มีแตงกวา มีเลมอน มีแคนตาลูป มีข้าวโพด นะคะ มีหลาย ๆ อย่างเลยนะคะที่ เอฟ ซี ผู้ใจบุญนะคะ ซึ่งขอขอบคุณนะคะไปทาง คุณพี่วันเพ็ญนะคะ ช่างจันนะคะ ที่ ได้มีความเมตตานะคะ อาบน้ำกันเสร็จหลายเชือกแล้วนะคะ วันนี้ ฟ้าฝนเป็นใจนะคะ เป็นวันดีวันหนึ่งนะคะ วันฝนจะมา สถานที่จัดงานเราก็กว้างขวางนะคะ ค่ะ น้องๆก็ได้เดินกันนะคะ เชือกแรกนะคะ พายประกายแก้วนะคะ เชือกที่สองนะคะ หนุ่มหล่อของเราพายชัยมงคลค่ะ เชือกที่สามค่ะ เชือกที่สี่นะคะ พังภูผานะคะพายภูผา เชือกที่ห้านะคะ สีดอขุนเงินค่ะ แล้วก็ พังพี่ดาวค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีจ้าก็เร็วสวัสดีค่ะก็สวัสดีค่ะ
แล้วก็พังคำหมื่นนะคะ
จ้าแล้วสวัสดีจ้า
ค่ะ แล้วก็ นี่คือช้างของ บ้านท่าลาดนะคะ มียี่สิบเอ็ดตัวนะคะ วันนี้นะคะที่ได้มา ร่วมรับ อาหารโต๊ะจีนนะคะ เดินได้สวยทุกเชือกเลยนะคะ
ถุงบ่ถุง
ค่ะ นี่พังขันเงินนะคะ
จ้าสวยกันเร็วจ้าสว
นี่ก็เป็นสาวน้อยนะคะร้อยลีลานะคะ น้องพรทิพย์ค่ะ น้องพรทิพย์นะคะ อันนี้นะคะพังโบวี่ค่ะ อันนี้นะคะก็สาวสวยหุ่นใหญ่ของเรานะคะพังน้องส้มนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ พังน้องน้ำหวานนะคะ น้องน้ำหวานเขาก็จะมาตามด้วยกับ น้องวันนี้น้องมาน้องใหม่นะคะ แล้วก็น้องๆก็จะได้ไปรอกันที่โต๊ะจีนเลยค่ะ ค่ะ น้องๆนะคะ ก็จะเริ่ม กินอาหารกันแล้วนะคะ ค่ะ เราก็จะให้น้องน้ำหวานนะคะ น้องน้ำหวานกิน เริ่มกินเลยนะคะ มาดูก่อนนะคะว่าน้องแต่ละเชือกชอบอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูน้องน้ำหวานก่อนนะคะ ว่าน้องน้ำหวานชอบอะไรนะคะ นี่น้องพรทิพย์นะคะ
โอ้ยอยากกินกินพร้อม หน้าพร้อมตากับสาวขันเงินครับ
ของเรานะคะก็เป็นบุฟเฟ่อ่าอ่าบุฟเฟ่ผลไม้เลี้ยงน้องช้างนะคะ
ดูช้างด้วยดูช้างด้วย ระวังมันตำกัน
อาหารก็มีหลายๆอย่างนะคะ
ไทยไว้เนี่ยไทยไว้เนี่ยไทยมือไทยยัง
เดี๋ยว จะพาไปดู น้ำหวานของเรานะคะ ว่าน้ำหวานของเราชอบอะไรนะคะ ค่ะ นี่น้องพรทิพย์นะคะ
จ้าขอบคุณจ้า เอฟ ซี จ้า
ค่ะ น้องๆช้างก็กินเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเติม มาให้น้องๆช้างเรื่อยๆนะคะ เติมอาหารเรื่อยๆค่ะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ไปทางพี่วันเพ็ญอีกครั้งนะคะ ที่เมตตานะคะ น้องช้างบ้านท่าลาดของเรานะคะ หรือพี่แดงนะคะ จากกรุงเทพนะคะ ที่ ได้นำ ผลไม้หลากหลายอย่างนะคะ มาให้ น้องช้างในวันนี้นะคะ ซึ่งน้องช้างก็กินแบบ กินแบบสนุกสนานเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆจริงๆเลยนะคะ นะคะ สาวน้อยของเราก็เดินมาแล้วนะคะ น้ำหวานนะคะ
ครับเดี๋ยวผมสิไล่
มาแล้วค่ะ
อันซื้อสร้างให้ฟังนะครับพี่น้องครับผมนี่ก็สิเป็น
ส่วน
พังน้ำหวานครับฝ้ายประกายแก้วฝ้ายใจมงคลฝ้ายฟุกครับ
ค่ะเรามาดูกันนะคะว่าน้ำหวานชอบกินอะไรนะคะ
กับฝ้ายผู้ฟ้าครับ แล้วก็สีดอคุณเงินพังธิดาครับ
นางชอบกินกล้วยนะคะ
คุณยายคำเมินครับนี่ นี่ก็สิเป็นอันพังบุญเพิ่มครับผม พัง
ค่ะแล้วเรา ก็จะให้ดูน้องๆช้างกินไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆว่าน้องช้างชอบกินอะไรนะคะ
ทำไม เขาจะไล่สดแล้วเขาจะถือไปให้รับ มันยังไม่ได้คลิปเลยมันยังไม่ถึงสิบนาทีเลย
น้องๆช้างเลือก สงสัยนะคะ น้องๆช้างเลือกไม่ถูกเลยนะคะ ว่าจะกินอะไรดีนะคะ เพราะมันเยอะเหลือเกินค่ะ <laughs> น้องๆช้างเลือกไม่ถูกเลย เพราะเยอะ มากเลยนะคะ เราก็จะเติมเต็มเติมไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูจะพาไปถาม ควานช้างแต่ละท่านนะคะ มีความรู้สึกยังไง ควานรักคะมีความรู้สึกยังไงคะวันนี้
โอ้ช้างเราได้อิ่มครับผม ช้างอิ่มเลยครับวันนี้ ได้กินเต็มที่ครับ มีผลไม้หลายอย่างครับผม ก็ฝากขอบคุณไปถึง เอฟ ซี ช่องพังน้ำหวานด้วยนะครับ ที่เอ็นดู ช้างวัฒนธรรมบ้านท่าลาดนะครับผม ก็อาจจะมาไม่ครบทั้งหมดนะครับ บางทีก็ควานช้างติดภารกิจไปที่อื่นนะครับ ก็มาเท่าที่ได้ มาได้นะครับ ยี่สิบเอ็ดเชือกนะครับผม ครับ ขอบคุณมากๆครับผม
แล้วเราไปถามความรู้สึกของพังพี่ดาวบ้างนะคะ ว่ามีความรู้สึกยังไงคะวันนี้
ครับผม ก็ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญด้วยครับที่ได้ ซอยค่าขนมน้องๆช้างครับผม น้องช้างได้กินกับมีความสุขนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ผู้ใจบุญแห่เจริญรุ่งเรืองครับผมในหน้าที่การงานครับ ครับ
ค่ะ แล้วเราก็มาถามความรู้สึกของคน คนอ้วนนะคะ ช่องพัง พายภูผาพังโมวี่นะคะ ค่ะ แล้วก็
ครับผมครับผม แต่ขอบคุณจาก คุณแม่แดงนะครับเด้อครับผมที่เมตตาให้กับเศร้าสร้าง วัฒนธรรมบ้านทลาของเฮาครับผม ขอบใจหลายๆเลยครับเด้อครับ เมืองเห็นสร้างกินแซ่บครับผมพี่น้องเศร้าสร้างกับม่วนครับกับสนุกครับผมเต็มที่ครับครับผมก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับเด้อ
ก็ คุณแม่แดงนะคะ ก็ได้ให้เมลอนน้องน้ำหวานนะคะ ก่อนจะให้น้องน้ำหวานกิน เราจะล้างก่อนนะคะ ค่ะ นี่เป็นเมลอนนะคะ สำหรับน้องน้ำหวานนะคะ ก็จะล้างก่อนนะคะ กินไหนต้องล้าง อันนี้เมลอนนะคะ ล้างเอาเมล็ดออกเอาอะไรออกให้เรียบร้อยนะคะ เราจะล้างให้น้องก่อนนะคะ เพื่อ น้องในท้องด้วยนะคะ จะปลอดภัยนะคะ ค่ะก็ขอขอบพระคุณนะคะ ไปทาง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนช่องพังน้ำหวานตลอดมานะคะ ฝาก ก็มีอะไรมากนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องพังน้ำหวานตลอดไปนะคะ วันนี้ก็ จะปล่อยให้น้องๆนะคะ กินอาหารต่อไปก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็สวัสดีค่ะ